โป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 เพื่อน โปเฮ้ย นายไม่ใช่โปนี่หว่านายเป็นใครนี่
โอ้โหสวัสดีเราชื่อมิกกี้เมาส์
โอ้มิกกี้เมาส์เหรอ
อ่าฮะใช่แล้ว
ฉันมีคำถามจะถามนาย
ว่ามาเลย
นายมีหำไหมมิกกี้ <laughs> จริงๆแล้วฉันต้องเล่นกับเชโป แต่เมื่อเชโปไม่อยู่นายมาเล่นช่วยฉันก็ได้มิกกี้เมาส์
งั้นฉันจะเลือกโยน
ไม่ กูไม่เอายอน
ฉันจะเลือกโยนลูกเล็ก
กูไม่เอายอนไอ้มิกกี้เมาส์มันลงแรงสู้เขาไม่ได้ไอ้มิกกี้
งั้นนายจะเลือกตัวอะไรล่ะ
ฉันจะเลือกตัวที่แข็งแกร่งถึกและก็ทน โอ้ทาร่าจ๋าโอ้โหดูชุดของเขาสิมิกกี้ โอ้สุดยอดเลยมิกกี้ นายเห็นไหมโอ้โหดูขาจะขาวไปไหนวะเนี่ย โอ้โหดูนม โอ้โหมิกกี้เมาส์โอ้สุดยอด โอ้
What the fuck ฟอสซิลนายจะเล่นตัวอื่นไม่ได้ถ้านายเล่นกับเราเราจะต้องเล่นตัวนี้ตูเล่น
มึงจะโลกสวยไปไหนวะเนี่ยไอ้มิกกี้
มิกกี้เมาส์มาแล้วดู skill หนึ่งสักก่อน
โอ้มิกกี้เอ้ยระวังตัวไว้ให้ดี
โอ้เราไม่เคยกลัวอยู่แล้วฟอสซิลดูดิมาเลยอลิสเตอร์เราก็ไม่กลัวเย่ฟอสซิลนี่เห็นไหมฟอสซิล
แม่งโลกสวยชิบหายเลยไอ้สัตว์
อ่าฮะเราได้ของแล้วเรา up skill สองด้วย
เดี๋ยวกูเล่นเอง
เฮ้ยอย่าแย่งเราเล่นสิฟอสซิล
เฮ้ยไอ้กระจอกเอ้ยทำไมไม่กล้าบุก
มันอยู่หน้าป้อมใครจะเข้าล่ะทีหลังอย่ามาแย่งเราเล่นแบบนี้นะเราไม่ชอบ
ไอ้หมีมึงมาเคลียร์ดิ
มิกกี้เมาส์นายอยากเมาเนื้อไหม
ไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรกูเลย
ออกหาพ่อมึงเลยไอ้สัตว์
เฮ้ยใจเย็นมิกกี้เมาส์นายเป็นตัวละครโลกสวยเด็กดูเยอะอย่าหยาบคายสิ
โอ้โหขอโทษครับน้องๆดูๆมิกกี้เมาส์ไม่ได้ตั้งใจ
เฮ้ยนายต้องทำใจมิกกี้เมาส์เผื่อบางทีเด็กน้อยมันกดเข้ามาลงแรงและอาจารย์มาสอนมันก็เลยต้องกดออกเพื่อไปเรียน
ไอ้ควายเอ้ย ใจเย็นครับทุกคนมิกกี้เมาส์มาแล้วเดี๋ยวมิกกี้เมาส์จะไปช่วยเลนบนเองนะ
เร็วเข้ามิกกี้เมาส์มันช้าไปแล้ว
เฮ้ยไว้ใจเราได้เราจะไปลัดเนี่ยใช้ skill ปั๊บตายเห็นไหมเราบอกแล้วเราจะไปลัด
โคตรชั่วเลยไอ้มิกกี้
เราเข้าแล้วนายตามเลยนะแซนิดเข้าใจใช่ไหมโอ้โหเราโดนเตะทำไมมันเข้าช้าเนี่ยโอ้
ไม่ไหวแล้วไอ้มิกกี้สมน้ำหน้ามึง <laughs>
แซนิดมันเข้าช้าบัวแต่กลัวไงแล้วทีมเราตัวแทงก็ออกด้วยนะฟอสซิล
เฮ้ยเอาหน้าเดี๋ยวเราแก้แค้นคืนให้ตาหน้านายได้ดาวแน่ เอาละคุณผู้ชมฟอสซิลมาแล้วครับกับไวโอเลตโอ้โหขาวจังเลยดูกางเกงซะก่อนสิอย่างฟิตเลยรับรองตานี้ได้ดาวชนะแรงขึ้นแน่
เดี๋ยวนายก็เจอทีมกากเหมือนเราแบบตาเมื่อกี้นี้หรอกฟอสซิล
เฮ้ยเราจะแบกทีมเองมิกกี้เมาส์ rune carry เราเก้าสิบจัดเต็มบอกเลย
ไวโอเล่นเป็นเปล่า
เฮ้ยไอ้ฮานี่มันดูถูกกันนี่หว่าไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวเจ็บคอ เดี๋ยวจะโชว์ step ไวโอเลตให้ดูว่ามันโหดแค่ไหนกิ้งยิงอย่าได้กลัว
เฮ้ยนายอย่าไปตีคลิปดิสงสารมันนายคิดบ้างไหมว่ามันอาจจะมีลูกมีเมียให้กลับไป
หาไอ้มิกกี้เมาส์ตอนมึงตีคลิปตาเมื่อกี้นี้มึงยังไม่โลกสวยเลยนะไอ้สัตว์รอก่อนนะสหายมิกกี้เมาส์ไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชื่อกูชื่อกูมึงอะชื่อ
ฟอสซิลอ๋อแล้วขอโทษทีอ่านี่ฟอสซิลยิงยิงเลยยิงมันนี่กิ้งกลับมาอะไรลิปโป้จ๋าโอ้สุดยอดลิปโป้ตายแล้วโอ้โดนตีอ่าบัตเตอร์ไฟโอ้
มึงเป็นเหี้ยอะไรดิฟอสซิล
ทุกคนถอยไปฟอสซิลมาช่วยแล้ว
ดีมากฟอสซิลยิงเลยฟอสซิลนั่นแหละสุดยอด
ของมันแน่อยู่แล้วไอ้น้องฟอสซิลเนี่ยขั้นเทพจะบอกใครนี่กิ้งยิงต่อแม่งโดนคลิปเฉยเลยเอาดิเทลเทลเทลตามมันได้ไหมไอ้เทลอู้ลุมสวิงกิ้งเทลโอ้มันตายแล้ว
ฟอสซิลระวังนะมันมาแล้ว
ไม่ต้องเป็นห่วงเรานี่ยิงแสกหน้าได้ไปแล้วสามนี่ตบอีกนี่ยังไงได้ไหมไม่ได้เลยกูอีกแค่ตัวหนึ่งได้ไหมนี่ยิงมันนะปั๊บนี่ได้แล้วเป็นสี่เห็นความโหดของเราหรือยังมิกกี้ โอ้น้องบัตเตอร์ไฟกินคนเดียวไม่แบ่งกันเลยนะรอฟอสซิลด้วยฟอสซิลจะไปแซนด์วิชกูโอ้สุดยอดเลยน้องเทลเสร็จฟอสซิลแล้ว
เกมแม่งเหี้ยทันทีเมื่อมึงเล่นฟอสซิล
เพื่อนเพื่อนของโดนลุมอัดถั่วดำเพื่อนเราต้องไปช่วยมันเพื่อนเราจะไปฆ่ามันตอนที่มันเอาของนี่ยิงเสร็จกูบัตเตอร์ไฟนี่แหละไม่ระวังเอากันที่โจงแจ้งเกินไปเห็นไหมนี่เราได้ของเรียบร้อยเอาลุมกระทืบไอ้ลิปโป้มันฆ่ามันให้ตายมันอยู่ไหนลิปโป้เฮ้ยไอ้ลิปโป้นี่ไอ้ลิปโป้เสร็จกู
สุดยอดไปเลย
พวกเราฆ่ามันพวกเรานี่ฟอสซิลเอานี่ไปกินไม่ตายใช่ไหมนี่ลุมกระทืบมันนี่อีกนิดเดียวอืมเฮ้ยอีกนิดเดียวกิ้งไปได้สักตัวไหมโอ้ได้จนได้นี่สุดยอดบอกแล้วไงมิกกี้เมาส์ว่าเราเล่นเนี่ยชนะอย่างเดียว
เออไอคนเก่ง
เห็นไหมมิกกี้เราขึ้นดาวเราขึ้นดาวมิกกี้
กระจอกแค่โกสามทำคุยไอ้ควาย
เอาอย่างน้อยกูก็ชนะนะไอ้มิกกี้
ก็ได้ก็ได้ชนะก็ได้เอาขายของเลยสินิดนึง
คุณผู้ชมครับช่วงนี้ชี้แนะ ROV มีกิจกรรมแจก ล็อกอินรับเหรียญฮีโร่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก แลกได้จริงในวันที่ ยี่สิบเก้า
และก็ยังมีกิจกรรมหมุนวงล้อกอดคอรับโชคลุ้นรับ iPhone X
เล่นเกมในวันที่ ยี่สิบเก้า รับค่าประสบการณ์คูณสองและถ้าชนะสามตารับทันทีลูกแก้วลอตเตอรี่คูณสาม
ที่เฟี้ยวไปกว่านั้นรับ item code จากช่อง เจ ซี บี ไปใช้ฟรีจำนวน สิบ รางวัล วิธีร่วมสนุกนะครับเข้าไปทางเพจ เจ ซี บี ได้เลยนะผมจะแนบลิงก์ไว้ข้างล่างใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้
ฟอสซิล
มิกกี้เมาส์และ เจ ซี บี ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ